เสือสมิงแปลง ลองดี หลวงพ่อเคลือบ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ กลับมาพบกันเช่นเคยแบบนี้ทุกวันครับ สำหรับตำนานในวันนี้เป็นเรื่องราวของหลวงพ่อเคลือบ เผชิญกับเสือสมิงแปลงในป่าลึก ระหว่างที่ท่านออกรุกขมูลอยู่นั่นเอง เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่ง ที่ท่าน ได้เล่าให้นายวิเชียร จีนนาถ ผู้เป็นหลานชาย และศิษย์ใกล้ชิดอีกหลายๆท่านฟัง มีปรากฏ อยู่ในหนังสือชีวประวัติหน้าที่สี่ บันทึกโดย พระอาจารย์สมปอง นันทสาโร อดีตเจ้าอาวาสรูปที่สี่ ของวัดหนองกระดี่เก่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญทุกท่าน รับฟังครับ ก่อนจะไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คืนหนึ่งเป็นเวลาดึกสงัด ขณะตัวท่าน นั่งทำภาวนาอยู่นั่นเอง ปรากฏว่า มีหญิงสาวหน้าตาดี ผิวพรรณสะอาดสะอาด ดูเรียบร้อย ไม่เหมือนสาวชาวป่าทั่วไป เข้ามาหา บอกท่านว่า แม่กำลังป่วยหนัก ขอให้หลวงพ่อช่วยไปรักษาให้ที ตัวท่านเอง จึงนั่งเพ่งพิจารณาดูอยู่ครู่หนึ่ง ก็ทราบได้ทันทีว่าเป็นเสือสมิงแปลงมา ท่านจึงล้วงเข้าไปในย่าม หยิบได้ว่านยาหัวหนึ่ง แล้วบอกกับโยมผู้นั้นไปว่า โยมเอายานี้ไปต้มให้แม่กินก็แล้วกันนะ ทันทีที่ท่าน โยนว่านยาหัวนั้นตกถึงพื้น ร่างกายของหญิงสาวผู้นั้น ก็ได้กลายเป็นเสือในทันที และหมายกระโจนเข้าใส่ หลวงพ่อท่าน จึงหยิบเอาก้อนดินตรงหน้าเสกแล้วโยนใส่ไปทันที เสือสมิงร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะหายเข้าไปในความมืด แล้วไม่ปรากฏตัว ออกมาให้เห็นอีกเลย ท่านเกิดความสังเวชใจยิ่งนัก จึงได้แผ่เมตตาไปให้ หลวงพ่อเคลือบท่านเคยกล่าวกับนายวิเชียร ซึ่งในปัจจุบันนายวิเชียรผู้นี้ได้ถึงแก่กรรมไปแล้วในวัยแปดสิบแปดปี เอาไว้อย่างน่าคิดว่า ดิรัจฉานวิชานั้นเป็นของมีอยู่จริง เป็นของขว้างของเสื่อมหาประโยชน์ไม่ได้ เมื่อนายวิเชียรพูดขอคาถาจากท่าน ท่านก็ถามว่าจะเอาอะไร นายวิเชียรตอบว่าขอคงกระพันชาตรี ท่านจึงบอกว่า เอาเรื่องเจ็บตัวทั้งนั้น เอาเมตตาดีกว่า ท่านจึงเรียกให้เข้ามาใกล้ๆ แล้วใช้มือลูบที่ศีรษะสอนว่า ภาวนาสิลูก ภาวนานั่นแหละ คือต้นทางมรรค ทางผล ทางนิพพาน แล้วจากนั้นท่านก็ท่องคาถา กรณียเมตตาสูตร ไปเรื่อยจนกระทั่งจบ ปู่พยอม ไทยขำ บ้านเขาผาลาด อดีตเจ้าอาวาสวัดดงแขวนเล่าว่า ท่านบอกให้มันเจริญกรณียเมตตาสูตร บทนี้เหมือนกัน อย่าทิ้ง หลังจากนั้นเมื่อนายวิเชียรกำลังจะอ้าปากขอคาถาคงกระพันอีก ท่านก็ได้เอนตัวลงนอนในทันที และไม่ได้พูดอะไรต่อไปอีก จึงไม่ได้เซ้าซี้ท่าน มาได้เอาในวันถัดมา ในระหว่างที่กำลังบีบนวดให้ท่านอยู่ ด้วยคำภาวนาสั้นๆว่า นะอุด โมอุด อุดทั้งรูขี้และรูขน เรื่องกลัวผีสางข้างแดงนี้ไม่เข้าใครออกใครครับ ไม่ว่าเด็กว่าผู้ใหญ่ ตาขาวได้เหมือนกัน อย่างเรื่องราวทางวิญญาณที่จะเล่าถึงนี้ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นสมัยหลวงปู่เคลือบยังมีชีวิตอยู่ โดยท่านมักเที่ยวไปมาระหว่างบ้านโยมกับวัดเป็นประจำ ป่าทางทับทันในสมัยนั้นรกทึบ บ้านเรือนก็ปลูกอยู่กันห่างๆ ไม่หนาแน่นอย่างทุกวันนี้ ป่าเขตติดต่อ ตำบลหนองยายดา กับตำบลหนองกระทุ่ม มีต้นตะขอต้นหนึ่ง ใหญ่เท่าโอ่ง ขึ้นอยู่ในเหมือง คนท้องถิ่นสมัยก่อนเล่าลือกันว่า กลางค่ำกลางคืน อย่าได้ผ่านไปเฉียว ผีดุมาก กระทั่งช่างเจริญ บ้านหนองสะ ช่างฝีมือทำปืน และตีมีดถวายหลวงพ่อปุย ยังเคยเจอหลอกจนจับไข้หัวโกรนมาแล้ว เราติดตลกกันว่า ครั้งแรกแกเดินผ่านได้ยินเสียงแกรกๆบนต้นตะขอ ไม่หือไม่อือ ปืนยาวประทับบนบ่า ได้ยิงใส่ ไม่ลืมหูลืมตา รุ่งเช้าเพื่อนบ้านว่า เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เริน วันก่อนมึงยิงกูเข้าตรงนี้ แต่ครั้งที่ทำแกจับไข้ อันนี้แกเจอเข้าจริงๆ หามลงลอยเข้ามา แล้วแกวิ่งหนี ต่อมาหลวงปู่เคลือบท่านไปฉันน้ำตาลเมา ทางบ้านดอนโป่งคอกวัว ขากลับวัดบ้านโยม ให้เด็กมาส่งท่านเดินเลาะมาตามชายป่า ผ่านต้นตะขอต้นนี้ จู่ๆบนต้นมีเสียงหัวเราะ สลับเสียงซูซูเขย่ากิ่งบนต้น โน้มเข้าหากัน ลูกตะคร้อร่วงให้กล่าว โดยไม่มีลมพัด ท่านก็เฉยเสีย แต่เด็กที่ตามมาส่งท่านกลัว เกาะท่านแน่น จนจะพากันล้มทั้งคู่หลวงปู่ท่านคงรำคาญ จึงก้มลงหยิบได้ดินเหนียวที่ตีน ปั้นคลึงๆเป็นลูกกลมๆอย่างลูกกระสุน ปากก็บริกรรมคาถาอาคมพึมพำพึมพำ เป่าลงพรวดอึดใจเดียว จึงขว้างขึ้นไปบนต้นไม้เสียงหัวเราะนั้นเงียบกริบทันที เรื่องนี้ปู่เยา ชวีจันทร์เป็นผู้เล่า และเด็กคนที่เดินมาส่งหลวงปู่นั้นชื่อทม เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน จึงจำได้แม่นยำแกบอกว่า ทะลึ่งหลอกกระทั่งหลวงปู่ดีที่ท่านไม่มัดเอาไว้ เดี๋ยวนี้ต้นตะขอจะยังอยู่หรือถูกโค่นไปแล้วนั้นผู้เขียนก็ไม่ทราบ แต่ถ้าถามถึงเรื่องผีต้นตะขอใหญ่เชื่อว่าชาวบ้านท้องถิ่นรุ่นเก่าๆน่าจะยังจำกันได้ และยังมีอภิญญาของท่านอีกหลายเรื่อง ที่รับรู้และเล่าขานกันมาอย่างเรื่องท่านเดินเหยียบโคลนระหว่างฝนตก และน้ำไหลไม่เต็มรอยตีน ไว้โอกาสหน้าจะนำมาถ่ายทอดให้แก่ท่านผู้ฟัง ได้ทราบกันครับ อีกหนึ่งเรื่องราวปาฏิหาริย์หลวงปู่เคลือบ ย่าหลิม เก่งเกตบ้านทับทัน อดีตโยมทำครัวให้วัดหนองกระดี่ ในสมัยหลวงปู่เคลือบเป็นสมภาร ย่าหลิมอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับหลวงปู่ จึงเรียกท่านโดยความสนิทสนมว่าหลวงพี่ บ้านหนองกระดี่สมัยก่อน เป็นที่ดอนแล้งน้ำ ชาวบ้านทำนาได้ปีละหน ในฤดูแล้งปีหนึ่ง ฝนได้ทิ้งช่วงเป็นเวลานาน การขบฉันของพระภิกษุและสามเณรในวัดหนองกระดี่ จึงมีความลำบากอยู่มาก โยมลิมกับแม่ครัวคนอื่นๆได้พากันมาตักน้ำทำครัวที่วัด ขณะโยมลิมอยู่ในโรงครัวก็พูดหยอกหลวงปู่ ที่นั่งฉันหมากอยู่บนกุฏิว่า หลวงพี่วันนี้จะฉันอะไรดี หลวงปู่ท่านตอบกลับมาว่า ผัดเผ็ดปลาไหลดีไหมวะแล้วท่านก็หัวเราะโยมลิมก็ว่า หน้าแล้งดินแข็งอย่างหินจะเอาปลาไหลที่ไหนเล่า หลวงปู่ท่านร้องบอก โนนลิมอยู่ในโอ่งโนนไปจับเอา โยมลิมจึงสวนขึ้นทันควัน ว่าพึงไปขอดน้ำก้นโอ่งมามีปลาไหลที่ไหนเล่าเห็นมีแต่ใบไม้เน่า หลวงปู่ท่านก็ว่าเอ็งดูดีๆ เมื่อโยมลิมชะโงกลงไปดู ก็ต้องตกใจเมื่อก้นโอ่ง มีปลาไหลตัวเขื่องเท่าแขน นอนนิ่งอยู่จริงๆ พอจะถามหลวงปู่ ท่านก็นั่งเฉยไม่พูดว่าอะไร โยมลิ้มจึงเอาปลาไหลไปทำให้พระเณรในวัดฉัน อีกครั้งหนึ่ง หลวงปู่ท่านไปธุระ ขากลับวัดเป็นเวลาดึกแล้วท่านผ่านหน้าบ้านโยมลิ้มท่านจึงแวะเยี่ยม โยมลิ้มต้มข้าวต้มปลากับเกลือให้ท่านฉันแต่ท่านไม่ฉันท่านบอกว่า คอแห้งว่ะเอาน้ำดีกว่า โยมลิ้มเข้าใจความหมายว่าท่านจะฉันเหล้า จึงเดินไปหยิบขวดเหล้าในตู้มาถวาย หลวงปู่ท่านรินใส่แก้วกระดกไปหนึ่งที แล้วลุกเดินกลับวัด โยมลิ้มเข้ามาเก็บขวดก็เอะใจว่าทำไมเหล้า ไม่มีกลิ่น จึงรินใส่แก้วจิบดูปรากฏว่าเป็นน้ำเปล่าแกจึงเรียกผัวมาจิบดูบ้าง ก็ว่าน้ำเปล่าเหมือนกัน รุ่งขึ้นโยมลิ้มมาธุระที่วัด จึงถามท่านว่าหลวงพี่เมื่อคืนหลวงพี่ฉันน้ำหรือ ท่านก็บอกว่าเออก็น้ำสิวะเองว่าข้ากินอะไรล่ะ แล้วท่านก็หัวเราะเรื่องอาภัสน้ำเป็นเหล้านี้พบเห็นกันมากแม้แต่พระราชอุทัยกวี หรือท่านเจ้าขุนพุทธอดีตเจ้าคณะจังหวัดปกครองก็เห็นเป็นประจักษ์เช่นกันว่าท่านสำเร็จทำได้จริง อภิญญาบางประการ ที่ยกมาถ่ายทอดนี้ สอบถามได้จากนางพิษเก่งเกตผู้เป็นสะใภ้ซึ่งก็ได้ความสอดคล้องกัน และอีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่องประกาศสิทธิ์ของหลวงปู่เคลือบ พ่อขอให้เจ้าจงชื่อว่าทองอยู่ ขอจงอยู่รอดปลอดภัยนะลูกนะ ประกาศสิทธิ์ของหลวงปู่เคลือบตั้งชื่อให้แก่บุตรคนที่เก้าของนายเบี้ยวและนางบุญธรรมกาลเกตบ้านทุ่งสงบ หลังจากสองผัวเมียคู่นี้ได้สูญเสียบุตรหกคนแรกในจำนวนทั้งหมดสิบคน ด้วยโรคฝีดาษหรือไข้ทรพิษ เป็นเวลาไล่เลี่ยกัน ย้อนกลับไป ในปีกุล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นายเบี้ยวและนางบุญธรรม ชาวบ้านทุ่งสงบ มีอาชีพขายกาแฟ และต้มเหล้าเถื่อน ได้ให้กำเนิดบุตรชายคนที่เก้า เป็นเวลาที่โรคฝีดาษกำลังระบาด ด้วยฐานะยากจน ประกอบกับแพทย์ในสมัยนั้นยังไม่เจริญ จึงต้มยูกยากินรักษากัน ตามมีตามเกิด บุตรทั้งหกคนแรก ได้ทยอยเสียชีวิตลงด้วยวัยเพียง สองถึงสาม ขวบ ขณะนั้นหลวงปู่เคลือบท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดหนองกระดี่มีผู้กล่าวขานถึงความเมตตาและมีวิทยาคมสูงส่ง ท่านมักเที่ยวไปมาระหว่างวัดกับบ้านโยม นับว่าเป็นบุญของนายทองอยู่ วันหนึ่งท่านเดินผ่านบ้าน โยมบุญธรรม ผู้เป็นแม่ จึงนิมนต์ให้ท่านขึ้นบนเรือนเพื่อตั้งชื่อให้บุตรคนที่เพิ่งเกิดเพียงไม่กี่วัน ท่านเป่าศีรษะ และให้ทารกชื่อว่าทองอยู่ พร้อมกับล้วงเอาตะกรุดในย่าม ออกมาวางไว้ที่ข้างเบาะหนึ่งดอก ตะกรุดนั้นก็ยังอยู่ถึงทุกวันนี้ และในจำนวนพี่น้องสิบคน เหลือแค่เด็กชายทองอยู่เพียงคนเดียว ประวัติหลวงพ่อเคลือบ หลวงพ่อเคลือบเป็นคนเชื้อสายจีน สัญชาติไทย เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ที่บ้านคลองชะโด ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี นามของบิดามารดายังไม่ทราบหลักฐาน มีพี่น้องร่วมมารดาบิดา แปด คน นายเคลือบเมื่ออายุครบบวชแล้ว ก็ได้เข้ารับการบรรพชาอุปสมบท เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ที่พัทธสีมา วัดหนองเต่า ตำบลโนนเหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี โดยมีพระครูอุทัย ธรรมวินิต หรือหลวงพ่อศิลป์ เป็นพระอุปชา พระกรรมวาจาจารย์ และพระอนุสาวนาจารย์ ไม่ทราบนาม แล้วท่านก็ได้นามว่าพระเคลือบ สาวรธัมโม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลวงพ่อเคลือบ ท่านได้อยู่จำพรรษา เรียนวิชาอาคม กับหลวงพ่อศิลป์ ที่วัดเต่าเป็นเวลาสามพรรษา ได้วิชาวาจาสิทธิ์ และวิชาคงกระพันชาตรี จากหลวงพ่อศิลป์ สมัยนั้นพระภิกษุสามเณร วัดหนองเต่ามีจำนวนมาก ไม่เหมาะสมแก่การบำเพ็ญเพียรทางจิต และหลวงพ่อศิลป์ท่านพูดอยู่เสมอว่า ถ้าจะให้วิชาขลังนั้น ต้องไปหาที่สงบ ฝึกจิต หลวงพ่อเคลือบ สนทนากับหลวงพ่อศิลป์แล้ว ก็ขอลาไปฝึกจิต เรียนวิชาเพิ่มเติม หลวงพ่อศิลป์บอกว่า มีพระเก่งวิชา เพ่งกสิณ อยู่แถบลพบุรี ท่านก็ลาไป โดยมีพระร่วมเดินทางไปสามรูป ท่านก็พบพระอาจารย์ ซึ่งจากการสอบถามคนเก่าหลายคนบอกว่า เป็นหลวงพ่อวัดเขาสาริกา ซึ่งเป็นผู้มีวิชาอาคมแก่กล้ามาก ในสมัยนั้นโดยเฉพาะกระสินไฟ ท่านเพ่งเทียนจนไฟลุกได้ เมื่อหลวงพ่อเดินทางไปถึงแล้ว ก็เข้าไปกราบพร้อมฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อเรียนคาถา พระอาจารย์พูดว่า ถ้าไม่สึกก็จะสอนวิชาให้ ถ้าสึกก็จะไม่สอน หลวงพ่อเคลือบ ท่านก็ปฏิญาณแน่วแน่ว่าชาตินี้จะไม่ขอสึก ส่วนพระที่ไปด้วยไม่รับปากจึงไม่ได้เรียนวิชาด้วย ท่านเรียนกรรมฐานทำสมาธิจนจิตเป็นหนึ่งเดียวและเรียนวิชากสิณไฟควบคู่กับเรียนอักขระขอมที่ใช้เขียนยันเพิ่มเติมจากหลวงพ่อกบเป็นเวลาถึงหกปี แล้วท่านก็ลาอาจารย์ออกธุดงค์ไปทางเหนือ อีกหลายปี ไม่ทราบว่า ไปที่ใดบ้างแล้วท่านก็กลับมาที่อุทัยอีก มาอยู่ที่วัดหนองเต่า แต่อยู่ได้ไม่กี่วัน ทางญาติโยมวัดหนองย่านาง ก็มานิมนต์หลวงพ่อเคลือบไปอยู่ เมื่อหลวงพ่อมาอยู่ ท่านก็ได้สร้างพระอุโบสถขึ้นมาหนึ่งหลัง แต่ยังไม่ทันเสร็จเรียบร้อยดีก็เกิดเรื่องกับบรรดามัคคทายกวัดขึ้นเสียก่อน หลวงพ่อเคลือบจึงพูดขึ้นว่า ถ้าข้าอยู่ ใครก็มาอยู่ไม่ได้ ต่อมา ก็หาพระมาอยู่ได้ยาก และหลวงพ่อเคลือบก็กลับมาที่วัดหนองเต่า พอดีทางวัดหนองแก่ขาดพระหลวงพ่อเคลือบจึงมาจำพรรษาอยู่ที่นี่หนึ่งพรรษา แล้วย้ายมาอยู่ที่วัดทับทัน อีกสามพรรษา พอดีวัดหนองกระดี่ไม่มีเจ้าอาวาส พวกญาติโยม จึงนิมนต์หลวงพ่อเคลือบ มาเป็นเจ้าอาวาสหลวงพ่อเคลือบท่านอยู่วัดหนองกระดี่จนมรณภาพ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นเอง ขอขอบคุณที่มา จากหนังสือประวัติหลวงพ่อเคลือบ เนื่องในงานเททองหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อเคลือบ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวส่วนหนึ่งของหลวงพ่อเคลือบวัดหนองกระดี่ ตอนเผชิญหน้ากับสมิงแปลกตำนานในวันนี้ครับ และในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ